สวัสดีจ้าพี่น้องโอ้จะเป็นบ่มี
เราจะไปนอนใส่
มีแม่ฮักเพิ่นอันจองรีสอร์ทไว้ให้อยู่นั่นห้องหนึ่ง โรงแรมคำ คามินอะไรนี่แหละ
อยู่ใกล้ๆเหรอ
แมนห่างจากงานสิบสามนาที
คามิน ก็ไม่ใช่ตรงนี้เหรอที่เราไปนอนไม่ใช่เหรอ อะไรนะที่เราไปนอนชื่ออะไร
ตรงไหน โมแมน เขาไปนอนนี่เลยไปนี่น้อยเดียวนี่แม่นบ่
ได้ไปนี่
อันนั้นอยู่ใกล้ๆงานพุ่นเลย
ถามอันถามให้แน่ห้องห้องจะปาก ก็จะไปนอนแถวนั้นเหมือนกัน
น่าจะหาร้อยหรือเปล่า
ห้าร้อย
เพราะว่าเห็นเพิ่นโอนแล้วเพิ่นส่งสลิปให้เบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาจังอันนี้
เออ
จังโทรจังอันนี้
จะได้ไปนอนน้ำกันอยู่หัน
อันนี้ต้องขอขอบคุณแม่ฮักแม่พรด้วย จองห้องไว้ให้ห้องหนึง
ครับ
เนาะ
ขอบคุณความรักความแพงหลาย
แมน
ๆ ครับ
เพราะว่าเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ไปคนละเส้นผู้เอกก็ส่งให้อยู่
เพราะ ถ้ามีคนเปิดห้องแบบนี้ให้ทุกวันก็มันก็ดีเนาะเพราะว่ามันจะค่าใช้จ่ายมันก็เยอะนะค่าน้ำมันเรามันเยอะ
เออ บ่ละอีกอย่างหนึ่งคันแบบ แม่แม่ท่านไหนเพิ่นอยู่ใกล้เพิ่นฮู้จังซี่เนาะเพิ่นจองให้เฮาก็ได้สถานที่ใกล้งาน
อะไรนะคะ ได้ค่ะ
ขับรถเข้ามาในบ้าน
โอ๊ต ขับรถเข้าไปในบ้านแล้ว
เอาไว้ไม่ได้บ้านเลย
เลิศ
ไปเข้าบ้านเลยหนู เออ
เออ
ลูกค้า
ครูฟังไปนะครู
ลูกค้าพิเศษเนาะ เมื่อวานนี่กดขี่เข้าเมืองเนาะแต่ว่าแค่เลี้ยว ซ้ายออกพุ่น ออกป่าออกหยังพุ่น
เขาอันพามานอนนี่ไงมันสามร้อยหกสิบบาทก็เลยแล้วก็นอน
ไป
คือ ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเข้าตอนไหนออกตอนนั้น
เพราะแม่ละค่ะเฮาสิกลับมาแต่พุ่นน่ะก็ยี่สิบกว่านาทีก็แล้วไปหาหาข้างหน้า
อ๋อ
ข้างหน้าก็อ้อมไปไปไกลคือกันก็ไปเจอกันได้วัดญี่ปุ่น ก็นึกว่าไอ้วัดแล้วสิมานอนนี่น้ำพุเนี่ย โอ้คือมาจอดตรงนี้เออจอดตรงนี้บ่ได้เด้
เราเป็นตะยานแท้
เขาตำดากแก้วเด้
ปักกับข้าวมาแล้วเดี๋ยวซื้อเย็นเลย
แต่ว่า ร้านเพิ่นอันนี้เนาะเฮ็ดฮ้อนๆแล้วก็คนมาแต่เช้ามาหลาย
ร้านนี้เริ่มจริงๆสะอาดสะอ้านอร่อย
อยู่ตรงไหนครู
เลิศ
นี่ปตท
ตรงปตทศรีสะเกษสะพานขาวสะพานขาว
สะพานขาวปตทศรีสะ
เออ
คันพูดถึงค่ะเขาสิไปศรีสะเกษมันก็ต้องเข้าทางนี้ทางหลักอยู่แล้วเนาะ
แมน สะพานขาว ตรงข้ามกับปตทเซ็นบิ๊กซีใช่ละ
แล้วมันย่างค่ะไปยัง
โอ้
นี่พี่น้อง
กำลังมาค่ะกำลังเริ่มทยอยกันมา
ข้าวแกงปักใต้เมืองตรัง
เพลงยังล่ะ
สุดยอดร้านนี้ เอาไปเลือกเบิ่งหรือว่าบ่ซั้นก็รอก่อนรอพร้อมกัน
รอเพื่อนรอ
อ่ารอพอวัดก่อน
ใช่ถุง
เนาะ
ก็เดี๋ยวบัวปลาดุกกระบะ
พอรอแล้วกินแล้วก็แล้วแล้วแหละ
เอา แล้วแต่
กินแล้วก็ไปนอน เมื่อนั้นเรากินอีหยัง
เอิร์ธออกมาเสิร์ฟน้ำ
เอา
เอาไม่พอเรา
อุ้ยนี่นี่นี่อันนี้มื้อนี้
เมื่อวานเรากินอีหยัง
มื้อนั้นเหรอ
เออมื้อนั้นน่ะ
มื้อนั้นมันมีผัดผักกับพะโล้บ่บักหลา
กินไข่พะโล้ดีกว่ามื้อนี้
เอาอันนี้พี่
เอาไปราดข้าว
เอาเป็นเป็นกับ
ใส่ถ้วยเนาะ
แมนแล้วก็พะโล้
อันอัน ไข่พะโล้ของผมราดข้าว
เอาราดข้าวบ่ พะโล้ราดข้าว
ปลาดุก ปลาดุกใส่ถ้วย
ปลาดุก แมน
พะโล้ราดข้าว
แมน
เออเอาไปสิ
อันนี้อิหยังนี่พี่
อันนี้แกงไก่ฝากจ้ะ
แล้วก็เอาอันนี้นำพี่
อันนี้ก็ใส่ถ้วยเนาะ
แมน
ของน้องเป็นข้าวเปล่าหนึ่งแม่นบ่ อีแสงส้มมะละกอมัน ได้มะละกอ
เอาข้าวเปล่าซองก็ได้พี่
ข้าวเปล่าสองเนาะ
แมน
ของน้องพะโล้ราดอย่างเดียวใช่ไหม
นี่ คือมีเสียงเพลงเหรอข้างในนี่ เนาะ เดี๋ยวรอพอวัดรอไอ้วัดรอ ไออาจู โบดโอมหลายคนอยู่ แต่ว่าบ่บ่รู้ว่าเพิ่นสิมาเส้นนี้บ่ เพราะว่าของแคทอ่าขี่ตามก้นกันมากับรถพี่อั่งเปาเนาะ ก็เลยได้ มาเส้นนี้แต่คันบ่ขี่ตาม รถพี่อั่งเปามาแคทก็บ่ได้มาเส้นนี้เพราะว่า จี พี เอส พาไปหลายทางแรง ไปนำกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มพี่น้องเวลามากินข้าวหรือว่าร้านแนวกินหม้องใดแซ่บแซ่บ <laughs> ฮะ
มี
มันมีอยู่เอา <laughs> มาละ <laughs> ไปนำกันเป็นกลุ่มจั่งซี้เวลาอ่า เจอร้านแนวกินแซ่บแซ่บจั่งซี้ครูเอหรือว่าพวกพี่เปาเพิ่นก็สิพากันปักหมุดบอกกัน ไอ้วัดไอ้สุจั่งซี้ปักหมุดบอกกันพี่น้องว่าร้านนี้แซ่บแซ่บ แล้วก็ให้ตามมา แต่ส่วนมากจะเป็นครูเอแหละเพราะว่าเพิ่นก็ได้ไปหลายหม้องเนาะได้ได้กินหลายร้านหลายจังหวัดเพิ่นก็สิจำได้ พามา
เปิดเจียวย่างกินไปขอปั๊มกัน
อ๋อโอเค
ที่ปาล์มเนี่ย
เอาอยู่นี่เพิ่นบ่บ่มีห้องน้ำ เป็นหยังจั่งได้มายืนเว้าอยู่นี่วะติพี่น้อง เพิ่นเปิดเพลง ย้านมันมันเป็นเพลงแบบ ชิลชิลอะ ย้านแบบมันมันติดลิขสิทธิ์ มันติดแน่นอนอยู่แล้ว เมื่อคืนนี้ก็ตื่นตีห้าว่าสิออกไปถ่ายน้อง คือออกฉากเนาะ ฉากสิบ แต่ว่าด้วยเวลาบ่พอ ก็เลยนั่งเล่นนั่งหยังก็เลยได้ไปถ่ายตอนเต้ยลาให้พี่น้องเบิ่ง เมื่อคืนนี้คือแบบแม่แม่ก็อารมณ์ค้างแรงเพราะว่าเน็ตบ่เป็นใจ แม่แม่อารมณ์ค้าง ซุมแคทอารมณ์เสีย <laughs> เน็ตเล่นบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดก็เล่นบ่ได้เน็ตเมื่อคืนนี้ วันนี้ก็แสดงที่ศรีสะเกษ วัด วัดอ้อมน้อย ต้องรอลุ้นอีกเนาะพี่น้องว่าสิมีสัญญาณบ่ มานะมักแรงแจ่ว อั่น ร้านนี้กับผัก แกงป่าเพิ่นคือ เขาเอิ้นว่าหยัง แกง แกงไตปลาบ่หรือแกงอิหยังที่เป็นปลาดุกแกงแซ่บแรง ซั้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวพากันกินข้าวก่อน จั่งซั้นก็ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า